สวัสดีครับ เวลาเราพูดถึงศูนย์ฝึกเยาวชนหรือ Academy ในโลกฟุตบอล ทุกคนคงนึกถึงชื่อดังอย่างลามาเซียของบาร์เซโลนาหรือ Academy อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแต่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมสโมสรเล็กๆ ที่มีทรัพยากรจำกัดมากกว่า บางทีกลับสามารถสร้างดาวรุ่งคุณภาพสูง ป้อนเข้าสู่ลีกใหญ่ได้ดีกว่าสโมสรระดับท็อปบางแห่งเสียอีก วันนี้เราจะพามาเจาะลึกปรัชญาและแนวทางการฝึกสอนที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของโรงงานผลิตนักเตะขนาดเล็กเหล่านี้กันครับ เป้าหมายหลักคือพัฒนาไม่ใช่ชัยชนะ สโมสรใหญ่ความกดดันสูงในการเป็นแชมป์ทุกระดับทำให้โค้ชเยาวชนมักจะเน้นการเลือกผู้เล่นที่เก่งที่สุดตอนนั้น ลงสนามเพื่อคว้าชัย ส่วนสโมสรเล็กพวกเขาไม่มีความกดดันนั้น โค้ชจึงกล้าให้โอกาสผู้เล่นทุกคนได้ลงสนามอย่างมีนัยสำคัญ ถึงแม้จะทำให้แพ้บ้าง แต่ก็เปิดโอกาสให้เด็กได้ลองผิดลองถูก และพัฒนาทักษะการตัดสินใจในเกมจริง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าการฝึกซ้อมในกรวย การใส่ใจแบบตัวต่อตัว ใน academy ใหญ่โค้ช1คนอาจดูแลเด็ก 20-30 คนทำให้การให้คำแนะนำแบบเจาะจงรายบุคคลเป็นไปได้ยาก สโมสรเล็กด้วยจำนวนผู้เล่นที่น้อยกว่ามาก โค้ชจึงสามารถให้ความใส่ใจเฉพาะบุคคลในทุกรายละเอียดพวกเขาจะรู้จุดอ่อน จุดแข็งของเด็กแต่ละคนเป็นอย่างลึกซึ้ง และสร้างแผนการพัฒนาที่ปรับตามความถนัดของดาวรุ่งคนนั้นได้อย่างแท้จริง สโมสรเล็กเมื่อเด็กเก่งพอ พวกเขาจะได้รับโอกาสลงในทีมชุดใหญ่อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดในการพัฒนา เพราะการได้ลงเล่นในลีกอาชีพจริงตั้งแต่เนิ่นๆ จะช่วยเร่งการเติบโตทางจิตวิทยา และแท็กติกได้ดีกว่าการลงเล่นในทีมสำรอง ดังนั้นคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมสโมสรเล็กๆ ถึงสร้างดาวรุ่งได้ดีกว่า ก็คือการรวมกันของปัจจัยสำคัญ 3 อย่างก็คือ ปรัชญาที่เน้นการพัฒนา วิธีการฝึกที่เน้นรายบุคคลและให้เสรีภาพ โอกาสที่ชัดเจนในการก้าวสู่ระดับอาชีพสำหรับนักเตะดาวรุ่งแล้ว บางทีการเติบโตในสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นที่พวกเขากล้าที่จะทำผิดที่พวกเขาคือคนสำคัญของทีม อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของพวกเขาได้ ดีกว่าความหรูหราของสโมสรยักษ์ใหญ่ก็เป็นไปได้ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่ามีปัจจัยอื่นอีกไหมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ